คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใดหรอกนะ เพราะฉันยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอจงนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่กับฉัน Good night ครับ